สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เครือข่ายแบบบัส Bus Topology ในเครือข่ายคอมพิวเตอร์คืออะไร Topology Bus หมายถึงการจัดวางเครือข่ายที่อุปกรณ์ทั้งหมดเชื่อมต่อกับสายเคเบิลเราเรียกว่าบัส ซึ่งทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการส่งข้อมูล อุปกรณ์แต่ละชิ้นจะเชื่อมต่อโดยตรงกับสายเคเบิลบัส ก่อให้เกิดโครงสร้าง ดังนั้นข้อมูลใดๆที่ส่งผ่านอุปกรณ์หนึ่ง จะสามารถเข้าถึงได้โดยอุปกรณ์ทั้งหมดที่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่าย เพื่อให้แน่ใจว่าการส่งข้อมูลจะปราศจากการรบกวนหรือหยุดชะงักของสัญญาณ สายบัสจึงประกอบด้วยจุดสิ้นสุด สอง จุดเราเรียกว่า ตัวสิ้นสุด ซึ่งตัวสิ้นสุดเหล่านี้จะช่วยป้องกันไม่ให้สัญญาณสะท้อนกลับภายในระบบ บัสเป็นเครือข่ายแบบ passive เป็นหลัก ซึ่งหมายความว่ามันไม่ได้ขยายสัญญาณ แต่เพียงส่งสัญญาณผ่านอุปกรณ์ต่างๆเท่านั้น ข้อกำหนดของเครือข่ายแบบบัส บัสจะประกอบด้วย หนึ่ง trunk segment ภายใน หนึ่ง trunk segment จะมี ห้า segment แต่ละ segment จะมีสายสัญญาณยาวไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมตร แต่ละ segment จะเชื่อมต่อกันด้วย repeater และจะมี terminator ที่มี impedance ห้าสิบ โอห์ม เป็นตัวที่คอยดูดซับสัญญาณทั้งสองฝั่งของแต่ละ segment การทำงานของ Bus Topology ในการส่งข้อมูล เมื่ออุปกรณ์ต้องการส่งข้อมูลจะส่งในรูปแบบของแพ็กเกจหรือเฟรม ผ่านสายบัส การตรวจสอบความพร้อม อุปกรณ์จะตรวจสอบว่าสายบัสว่างหรือไม่ หากว่างจะส่งข้อมูล หากไม่ว่างจะรอจนกว่าสายจะพร้อม การระบุปลายทาง แพ็กเกจข้อมูลจะมีที่อยู่ต้นทางและปลายทาง คือทั้งทางด้าน source และทางด้าน destination address การตรวจสอบข้อมูล อุปกรณ์แต่ละตัวจะตรวจสอบว่าที่อยู่ปลายทางในแพ็กเกจตรงกับที่อยู่ของตนหรือไม่ ถ้าตรงจะรับข้อมูล ถ้าไม่ตรงจะปล่อยให้ข้อมูลผ่านไปยังอุปกรณ์ถัดไป การป้องกันการสะท้อนของสัญญาณ จะมี Terminator ดูดซับสัญญาณเพื่อป้องกันการสะท้อนกลับ วัตถุประสงค์ของโครงสร้างบัส Topology Bus มักถูกนำไปใช้ในเครือข่ายแบบง่ายที่มีปริมาณการรับส่งข้อมูลค่อนข้างต่ำ และต้องการความปลอดภัยน้อยที่สุด การเชื่อมต่ออุปกรณ์นี้จะตั้งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน การมอบโซลูชันเครือข่ายที่สะดวกสบาย ลดต้นทุนและความซับซ้อนเกี่ยวกับการเดินสายเคเบิล ให้ความยืดหยุ่นและปรับขนาดได้เมื่อเราจะเพิ่มหรือลบอุปกรณ์ นอกจากนี้ยังสามารถนำไปใช้กับธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางที่มีทรัพยากรจำกัดได้อีกด้วย ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางจากบริษัทที่ไม่สามารถซื้ออุปกรณ์ส่วนกลางเช่นฮับหรือสวิตช์ได้ ส่วนประกอบของโทโปโลยีเครือข่ายบัส สายหลักหรือ backbone สายหลักเป็นแกนหลักของเครือข่ายบัส ลองนึกภาพว่ามันเป็นทางหลวงสายเดียวที่ข้อมูลทั้งหมดจะเดินตามสาย สายเคเบิลนี้วิ่งผ่านเครือข่ายทั้งหมดและคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเชื่อมต่อโดยตรงกับสายเคเบิลนี้ Terminator Terminator อาจดูไม่สำคัญแต่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ตัวต้านทานขนาดเล็กเหล่านี้อยู่ที่ปลายทั้งสองด้านของสายหลัก ระบบ coaxial ส่วนใหญ่ใช้ terminator ที่ ห้าสิบ โอห์ม หน้าที่ของมันก็คือหยุดสัญญาณไม่ให้สะท้อนกลับลงมาตามสายเคเบิล ขั้วต่อหรือ connector T connector เป็นตัวเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เข้ากับสายเคเบิลโดยการหนีบทั้งสองข้างเข้ากับสายเคเบิลส่วนอีกด้านหนึ่งนั้นเอาไปเสียบเข้าที่ Network Interface Card หรือการ์ดแลนนั่นเอง ขั้วต่อ บี เอ็น ซี จะบิดเข้ากับสาย coaxial จุดเชื่อมต่อแต่ละจุดนั้นจะทำให้สัญญาณอ่อนลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น Card Interface หรือ Network Interface Card การ์ดเชื่อมต่อเครือข่ายนี้ช่วยให้คอมพิวเตอร์สามารถสื่อสารบนเครือข่ายได้ แผงวงจรเหล่านี้เสียบเข้ากับช่องเสียบขยายภายในคอมพิวเตอร์ การ์ดเครือข่ายแบบบัสรุ่นเก่าจะมีพอร์ต บี เอ็น ซี สำหรับสาย coaxial หรือพอร์ต เอ ยู ไอ สำหรับตัวรับส่งสัญญาณ การ์ดแต่ละใบต้องมีที่อยู่เฉพาะบนเครือข่าย เครื่องรับส่งสัญญาณ เครื่องรับส่งสัญญาณช่วยเชื่อมช่องว่างระหว่างคอมพิวเตอร์และสายเคเบิล โดยแปลงสัญญาณคอมพิวเตอร์ให้เป็นรูปแบบที่สายเคเบิลสามารถส่งผ่านได้ จำเป็นต้องใช้เครื่องรับส่งสัญญาณภายนอกเสมอ เนื่องจากลักษณะที่หนาและแข็งแรง ติดตั้งเครื่องรับสัญญาณไว้ในการ์ดเครือข่ายทำให้การติดตั้งง่ายขึ้น อุปกรณ์เหล่านี้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ผ่านสาย drop ประเภทของเครื่องรับสัญญาณจะต้องตรงกับประเภทของสายเคเบิล Repeater เมื่อเครือข่ายขยายเกินขีดจำกัดของสายเคเบิลเดี่ยว Repeater จะเข้ามามีบทบาท อุปกรณ์เหล่านี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพสัญญาณที่อ่อนลงสำหรับระยะทางที่ได้ไกลขึ้น วาง repeater ตรงจุดที่บัสสอง segment มาบรรจบกัน เครือข่ายก็จะขยายสัญญาณได้ไกลขึ้นเป็นสองเท่า แต่ repeater ก็มีข้อเสียเช่นกัน พวกมันขยายสัญญาณทุกอย่างรวมถึงสัญญาณรบกวนและข้อผิดพลาด นอกจากนี้ยังเพิ่มความล่าช้าเล็กน้อยในการสื่อสารอีกด้วย สาย drop หรือ drop cable สาย drop ถูกใช้โดยเฉพาะในการติดตั้ง Thicknet สายสั้นเหล่านี้จะเชื่อมต่อจากตัวรับสัญญาณไปยังคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่อง ขั้วต่อแบบ เอ ยู ไอ ที่ปลายทั้งสองด้านส่งสัญญาณได้อย่างน่าเชื่อถือข้อจำกัดก็คือด้านความยาว สายเหล่านี้จะมีความยาวไม่เกิน ห้าสิบ เมตร สายเคเบิลต้องมีคุณภาพสูงเพื่อป้องกันปัญหา ประเภทของสายเคเบิลที่ใช้ในโครงสร้างบัสสาย coaxial สาย coaxial แบบหนาหรือเรียกว่า thicknet จะเป็นแบบ Ethernet สิบ base ห้า มีระยะทางที่ ห้าร้อย เมตร และเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ได้ หนึ่งร้อย เครื่อง สาย coaxial แบบบางหรือ thinnet Ethernet สิบ base สอง ติดตั้งง่ายกว่า แต่ครอบคลุมได้เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมตร รองรับอุปกรณ์ได้แค่ สามสิบ เครื่อง ทั้งสองต้องมีขั้วต่อพิเศษ และตัวสิ้นสุดที่ปลายแต่ละด้าน สายคู่บิดเกลียวหรือสาย twist pair เมื่อเครือข่ายมีการพัฒนาขึ้น สายคู่บิดเกลียวก็ได้รับความนิยมมากขึ้น สายเหล่านี้มีรูปลักษณ์ที่แตกต่างจากสาย coaxial สายคู่บิดเกลียวทำงานในระบบบัส จะปรับเปลี่ยนโดยใช้ฮับพิเศษ สายคู่บิดเกลียวมีราคาถูกและใช้สายโทรศัพท์ที่มีอยู่เดิม แต่รับสัญญาณรบกวนได้มากกว่า สายไฟเบอร์ออปติกหรือใยแก้วนำแสง สายไฟเบอร์ออปติกสามารถใช้งานในเครือข่ายบัสได้เช่นกัน แต่มีราคาแพง สายเหล่านี้ทนต่อสัญญาณรบกวนและครอบคลุมระยะทางไกล เครือข่ายบัสแบบเก่า ส่วนใหญ่ใช้สาย coaxial การเลือกสายเคเบิลที่เหมาะสมขึ้นอยู่กับระยะทางจำนวนคอมพิวเตอร์และงบประมาณ สายเคเบิลคุณภาพต่ำหมายถึงความล้มเหลวของเครือข่าย การส่งข้อมูลในโทโปโลยีแบบบัส การส่งข้อมูลจะเกิดขึ้นผ่านช่องทางการสื่อสารเพียงช่องเดียว คล้ายกับบัสที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ทั้งหมดเป็นลำดับเชิงเส้น โปรโตคอลที่ใช้ในการส่งข้อมูลในโทโปโลยีแบบบัสก็คือ ซี เอส เอ็ม เอ ส แลช ซี ดี หรือ Carrier Sense Multiple Access with Collision Detection แต่การส่งข้อมูลจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่ออุปกรณ์ต้องการส่งข้อมูล อุปกรณ์จะส่งสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ผ่านสายเคเบิลบัส จากนั้นสัญญาณจะเดินทางจากปลายด้านหนึ่งของบัสไปยังอีกด้านหนึ่ง ครอบคลุมอุปกรณ์ทุกตัวตลอดเส้นทาง เมื่อสัญญาณไปถึงอุปกรณ์แต่ละตัว อุปกรณ์จะตรวจสอบที่อยู่ปลายทางซึ่งฝังอยู่ในสัญญาณ เพื่อตรวจสอบว่าข้อมูลนั้นมีไว้สำหรับอุปกรณ์นั้นๆหรือไม่ หากที่อยู่ตรงกัน อุปกรณ์จะรับข้อมูล หากไม่ตรงกัน อุปกรณ์จะละเว้นสัญญาณและอนุญาตให้อุปกรณ์ถัดไปบนบัสทำงานต่อ กระบวนการนี้จะดำเนินต่อไปจนกว่าสัญญาณจะไปถึงอุปกรณ์ที่ต้องการหรือไปถึงปลายบัส ที่ปลายบัสจะมี terminator ทำหน้าที่ดูดซับสัญญาณเพื่อป้องกันไม่ให้สัญญาณสะท้อนกลับและก่อให้เกิดสัญญาณรบกวนได้ ข้อดีของโครงสร้างบัสในระบบเครือข่าย หนึ่ง ระบบบัสนั้นขึ้นชื่อในเรื่องความตรงไปตรงมาและไม่ยุ่งยากเมื่อต้องการติดตั้งหรือบำรุงรักษา เมื่อเทียบบัสกับโทโพโลจีแบบอื่นแล้ว โทโพโลจีแบบบัสต้องการความยาวสายเคเบิลที่สั้นกว่า และอุปกรณ์ที่น้อยกว่า ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนำไปสู่การลดต้นทุน และทำให้การจัดการเครือข่ายง่ายขึ้น เครือข่ายช่วยให้สามารถเพิ่มหรือลบอุปกรณ์ได้โดยไม่ก่อให้เกิดการหยุดชะงักใดๆต่ออุปกรณ์ที่มีอยู่ในเครือข่าย ช่วยให้สามารถสื่อสารแบบออกอากาศโดยข้อมูลจากอุปกรณ์หนึ่งเครื่อง สามารถส่งไปยังอุปกรณ์ทั้งหมดได้พร้อมๆกัน ข้อเสียของบัส หนึ่ง ก็คือประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือต่ำ ในกรณีความเร็วและคุณภาพการส่งข้อมูลจะขึ้นอยู่กับความยาวและสภาพของสายเคเบิลบัส อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าอุปกรณ์ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของโทโพโลยีนี้สามารถเข้าถึงข้อมูลทั้งหมดได้ ดังนั้นจึงมีความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวต่ำ มีความน่าจะเป็นที่เกิดการชนกันของข้อมูลสูง สาเหตุก็คืออุปกรณ์หลายเครื่องอาจพยายามส่งข้อมูลในเวลาเดียวกัน ซึ่งอาจทำให้เกิดสัญญาณรบกวนและสูญเสียข้อมูลได้ ความทนทานต่อความผิดพลาดต่ำ เนื่องจากความเสียหายอะไรที่เกิดขึ้นกับสายเคเบิลบัส และเครือข่ายทั้งหมดจะไม่สามารถทำงานได้เลย ครับ จบครับ